สวัสดีค่ะพี่ชยา
สวัสดีครับ เอา นี่อาไม่อยู่เหรอครับ
อืมพี่อาไม่อยู่หรอกค่ะ ออกไปเอาของให้คุณแม่ น่าจะสักชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ ยังไงพี่ชยานั่งรอก่อนนะคะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำให้นะ
โอเคครับ
น้ำค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ วันนี้น้องเฟิร์นไม่ได้ออกไปไหนหรอ
ก็ไม่นี่ค่ะ ร้อนจังเลยเนาะช่วงนี้
เออพี่ว่ามันจะใกล้ไปหน่อยนะ เดี๋ยว
อืม
มันจะดูไม่เหมาะสมเอานะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
น้องเฟิร์ส
อืม
เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า มันจะดูไม่ดีอ่ะ
อืม ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ จริงๆ เฟิร์สชอบพี่มาตั้งนานแล้วนะคะ ถ้าพี่ไม่สะดวกตรงนี้ งั้นเราออกไปข้างนอกกันไหมคะ เฟิร์สรู้นะ ว่าพี่อ่ะ ก็ชอบเฟิร์ส
น้องก็สวยอะครับ แต่พี่ว่า เดี๋ยวก่อนนะครับ
เออ
เออ น้องเฟิร์ส เดี๋ยวพี่กลับมาดีกว่า
เออ
นี่เป็นแผนลองใจว่าที่ลูกเขยของเรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเราจ้ะ คนไม่ผิดจริงๆเลยได้ลูกเขยแบบนี้นี่ลูกลูกต้องหาแฟนแบบนี้นะดูพี่ก็เป็นตัวอย่างนะลูก